สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรายังอยู่กับ ต่อยาง เหมือนเดิม <laughs> ไม่ได้ไปไหนครับ ช่วงนี้ ถ้าเรามีงานเราไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปที่อื่นนะเราจะ อัปเดตสถานการณ์ของ งานหน้างานของเราครับ ว่า ถึงไหนแล้วเป็นยังไง พอไม่มีงานเราก็จะ ไป ถ่ายคลิป ที่อื่น ให้ FC ได้ดูกันครับแต่ส่วนมากเรา ถ้ามีงานแล้วเราไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนก็คือจะ ถ่ายให้ดูการทำงานของเราแค่นั้นเองครับกับทีมงานหกล้อดั้ม Green ช่วงนี้ไม่มีหกล้อดั้มครับ <laughs> มีแต่แมคโคร ทำงานเดี่ยวครับ ขุดตอยาง โอ้มันช้าตรงนี้แหละโอ้ย อึดอึดโอ้ รากมันยาว รากแก้วอ่ะลงไปเยอะ ดูอ่ะต้นใหญ่ ต้นโคตรใหญ่ เนี่ยมันช้าตรงนี้แหละเห็นไหม ถ้า รากแก้วไม่เยอะรากแก้วมันจะ เล็กๆน้อยๆมันก็งัดขึ้นง่ายอันนี้ ค่อนข้างจะยาก มีที่เดียวแหละ ฝั่งโน้นมันจะง่ายนิดนึง ฝั่งที่ลุ่ม ฟันมีหักไหมเนี่ย บางต้นมันก็ง่ายบางต้นมันก็ยากครับ สับเปลี่ยนกันไปครับ ทำยากหมดเลยนี่ มันก็ มีผลกำไรเอามีผลขาดทุน <laughs> กับเรา เพื่อความรวดเร็วครับนี่ตอเล็กเนี่ย <laughs> ทีเดียวสองทีครับ ถ้าตอใหญ่สองสามที กวาดให้พร้อมครับ เอาไว้เผาง่ายๆไป เราจะทำงานสะอาดมากเลยนะ พวกเศษเศษนี่เราก็กวาดให้หมดเลยครับ ก็คือเผาที่เดียวจบ ถ้าจะดีอ่ะก็คือเอาบุงกีงัดตอโดยเฉพาะมันจะเร็วมาก อันนี้เราไม่มีครับก็เลยใช้บุงกีที่ขุดดินนี่แหละ มางัดตอมันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่อาจจะเสียเวลา ไปนิดนึงนิดเดียวแค่นั้นแหละ ถ้าบุงกีเล็กนี่จ้วง3 ทีอ่ะ2 ทีก็หลุดแล้ว เพราะว่าไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะแล้วก็ไม่ได้กลบ ไอ้รอยหลุมเยอะเหมือนกัน เพราะว่ามัน ฟันมันเล็กนิดเดียวเหมือนฟันหนูอะไรประมาณนี้ โอ้อันนี้รากยาวเว้ย ยาวมาก รากแก้วยาวๆเนี่ย มันจะสมบูรณ์มั้งเนี่ย ไปจบงานนี้เราต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันตัวเดิน เพราะว่าเดินค่อนข้างจะเยอะครับ นั่นแหละไปกลับไปกลับมันจะโทรมเร็วอะพูดถึงแต่ การใช้รถ ถ้าไม่อยากโทรมก็จอดอยู่บ้าน <laughs> เดี๋ยวมีคนคอมเมนต์มาประมาณนี้เลย เพราะเราเคยเจอแล้ว ถ้าอยากให้รถใหม่ๆไม่อยากโทรมก็จอดอยู่บ้าน จบ จบไหม จบครับไม่ได้ตังค์หรอก นอนชมรถสวยๆอะไรประมาณนี้ รถออกมาใช้งานมันต้องธรรมดาแล้วครับ การเสื่อมโทรม ของเขาไปตามกาลเวลาครับตามชั่วโมงเขาชั่วโมงบินของเขาเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ก็หมื่นกว่าชั่วโมงแล้วครับ มันก็หลายปีแล้วครับ มาอยู่กับเรานี่ก็ เข้าปีที่2แล้วครับ อยู่กับเขาก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วมั้ง ถึงไหม หรือว่า 7-8 ปี อ่ะมีรถก็ใช้ไปครับ